พี่น้องครับ บรรยากาศสวยๆ ครับ ยามท่งไฮ่ท่งนามื้อแลง ปลาดุกอีกแล้วครับผม เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ปลาดุกครับ เอ้ย หมานเลย ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องครับ เออ ใส่สวยๆ งามๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ เอาพบกับบ่าวครลูกอีสานครับ ในยามมื้อแลงวันที่ 24 สิงหาคม พ.ศ. 2566 ครับ มื้อนี้เฮาก็เปลี่ยนแนวแล้วครับเนาะ มื้อนี้มาใส่ปลาครับ ใส่เบ็ดปลาครับ หากินแบบลูกชาวไฮ่ชาวนาครับ อาวุธเฮาเบ็ดครับ 40 หลังเนาะครับเนาะ ใส่เหยื่อไส้เดือนครับ เอาไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับ วิธีการใส่ครับ ว่าบ่าวครสิได้พอป่นบ่ครับมื้อนี้ ไปเลยครับ พี่น้องครับ บรรยากาศสวยๆ ครับ ยามท่งไฮ่ท่งนามื้อแลงเนาะครับเนาะ ตอนนี้ก็ 5 โมงถึง 6 โมงแล้วครับ ไปรับชมวิธีการใส่เลยครับ ครับผม หลังแรกครับผม กวาดออกน้ำครับเนาะ เบ็ด 40 หลังครับ ลุ้นนำบ่าวครเด้อครับ ว่าบ่าวครสิได้พอป่นบ่ครับมื้อนี้ เสียบขี้กระเดือนครับ เกาะกลางตัว ใส่เลยครับ หลังแรกเสร็จแล้วครับผม ลุ้นนำกันอีกครับ หลังที่สองครับ ใส่เบ็ดครับผม ช่วงนี้ก็เฮ็ดหวายเนาะครับเนาะ หายากแน่ครับ บ่าวครก็เลยเปลี่ยนแนวครับ มาใส่เบ็ดให้พี่ให้น้องเบิ่ง หาปลาเมือป่นเมือแกงครับ ลุ้นกันครับว่าสิโชคสิหมานบ่มื้อนี้ นี่ครับ เสียบเหยื่อแล้วครับ ขี้กระเดือนน้อยครับ ใส่เป็นตัวเลย เรียบร้อยครับ หลังที่สองครับผม ใส่หลังที่สามแล้วครับ เกาะไส้เดือน ครับ ก็เรียบร้อยครับ ใส่ลงไปเลย เรียบร้อยครับ หลังที่สามแล้วครับเนาะ ครับ บ่าวครสิขอใส่หลังมึงฮอดสี่หลังนะครับ มาค่ำแล้วนะครับเนาะ บ่าวครก็ใส่สี่หลังครับ ให้พี่ให้น้องเบิ่ง ถ้าลุ้นกันตอนยามครับ มือมันมือบ่ครับใส่เบ็ด กำลังทดสอบเทื่อที่สองนะครับเนาะ ครับ เรียบร้อยครับ บ่าวครก็ขอใส่ให้พี่น้องเบิ่งแค่นี้นะครับ สี่หลังครับ มืดแล้วครับ บ่าวครใส่เบ็ดให้แล้วครับ ถ่าลุ้นกันตอนยามนะครับเนาะ ไปเลยครับ ถ่ารับชมกันครับ ตอนยาม เอาแล้วครับพี่น้อง ตัวแรกแหกมันครับ ยามกลับเนาะครับเนาะ ปลาช่อนครับผม ได้ป่นแล้วครับ ได้ป่นแล้ว ครับ ตัวใหญ่เติบครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับ หลังหนึ่งครับ ปลาค่อน้อยครับผม ตัวพอดีต้มป่นครับ ปลาน้ำไฮ่น้ำนาครับ รุ่นนี้แหละครับ เป็นน้ำห้วยน้ำหนองนะครับเนาะ ปลาไฮ่ปลานาครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับ ปลาดุกครับ ปลาดุกครับ เอ้ย พี่น้อง เอาแล้ว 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 ปลาดุก ใส่สวยๆ เลยครับผม ปลาดุกงามๆ เลยครับ ปลาดุกตัวแรกครับผม งามๆ เลยครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับ ครับพี่น้องครับ เอาอีกแล้วครับ ปลาค่อน้อยครับผม จะรุ่นนี้ครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ ปลาดุกอีกแล้วครับผม ใส่งามๆ ครับผม อุ้ย ตัวสวยๆ เลยครับ ขออนุญาตปลดก่อนครับ ถืกปลาดุกอีกแล้วครับ หลังนี้ครับ ใส่สวยๆ เลยครับ ปลาดุกไฮ่ปลาดุกนาเฮาเนาะ ครับ งามๆ เลยครับผม โอ้ เพิ่นคือหาวคือดินแฮง ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับพี่น้องครับ ปลาดุกครับ เอ้ย หมานแล้วครับ หมานแล้วครับ ใส่สวยๆ เลยครับ อาดลาดเลยครับผม ขออนุญาตปลดก่อนครับ ลุ้นนำกันอีกหลังหนึ่งครับ อุ้ย ปลาดุกครับ ปลาดุก ตั้งกล้องไว้ก่อน ปลด อย่าจะหัก อย่ามัน แต่มันหลุดเนาะครับเนาะ ปลาดุกนา ครับ เอ้ย สวยๆ เลยครับผม จับเบิ่ง สุดยอดครับ ความงามครับ เอาอีกแล้วครับ หลังหนึ่งครับ ปลาดุกครับผม โอ้ย มีแต่ไซส์งามๆ ครับ ขออนุญาตไปปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับ หลังหนึ่งครับ ปลาดุกครับผม โอ้ย หมานๆ แล้วครับมื้อนี้ ขออนุญาตปลดนะครับ ปลาดุกอีกแล้วครับผม ตัวพอดีพอแกงครับ ขออนุญาตปลดก่อนเด้อครับบัดนี้ ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องครับ อุ้ย ใสครับ นี่สวยงามเลยครับผม เป็นเบิ่งเทิงนะครับเนาะ เดี๋ยวผมจะหลุดครับ ขออนุญาตปลดกันเด้อครับ เอาอีกแล้วครับผมพี่น้องครับ ปลาดุกครับ ปลาดุก หมานปลาดุกแล้วครับผม ไซส์งามเลยครับ ขออนุญาตปลดกันครับ ปลาดุกอีกครับพี่น้องครับ ปลาดุกไซส์สวยๆ เลยครับผม อุ้ย สวยๆ เลยครับผม ตัวกำลังพอดีงามๆ ครับ ขออนุญาตปลดครับ ปลาดุกอีกแล้วครับพี่น้องครับ ปลาดุกไซส์สวยๆ เลยครับผม งามๆ เลยครับ สวยๆ ครับผม ปลาดุกนาเฮาเนาะครับเนาะ ถือว่าหมานเข้าท่าครับมื้อนี้ ขออนุญาตปลดก่อนครับ เอาอีกแล้วครับผม ดึงเข้าไปสิ อู้ หลุดจ่อยครับพี่น้อง ปลาดุกหลุดจ่อยครับ อีกแล้วครับ เออ ปลาดุกอีกแล้วครับผม ปลาดุกอีกแล้วครับผม เออ ไซส์สวยๆ งามๆ ครับ ฝนก็สิตกอีกแล้วครับพี่น้อง ขออนุญาตขึ้นมาปลดก่อนครับ ครับพี่น้องครับ รอบแรกของเราครับ ปลาดุกนะครับเนาะ ปลาค่อก็สองสามตัวครับ ถือว่าสุดยอดครับ รอบแรกครับ พี่น้องครับ ตัวนี้ก็ตี 4 ตี 5 แล้วครับ ฝนก็ยังตกนะครับเนาะ จะได้ไปกู้เบ็ดแล้วครับ ที่บ่ได้ถ่ายให้พี่น้องเบิ่งเด้อครับ บัดนี้ค่อยมาสรุปเบิ่งอยู่เถียงเนาะครับเนาะ พอออกไปบ่ได้ครับ โทรศัพท์เปียกครับ นี่ครับ หลังแรกของเฮาอยู่ เดี๋ยวผมจะไปยามเบ็ดแล้วครับ ไปลุ้นนำกันครับ นี่ครับพี่น้องครับ ยอดยามมื้อเช้าเนาะครับเนาะ ฝนก็ตกแฮงขนาดครับ บ่ทันเซาอยู่ ยามมื้อเช้าเลยห้าหกตัวครับ ไอ้กบตัวหนึ่งนะครับเนาะ ตัวนี้ยามคืนครับ คือหมานแฮงอยู่ครับ ปลาดุกประมาณ 20 ตัวครับ ถือว่าหมานสุดยอดครับวันนี้ พี่น้องครับ แจ้งแล้วครับ บรรยากาศสวยๆ ครับ ยามมื้อเช้าครับ ฝนยังตกรินอยู่นะครับเนาะ นี่ครับ โอ้ย ฝนนี่ก็สุดยอดครับ เบิดคืนครับ คืน ครับ ทีมงานครับผม เตรียมของสิเมือแล้วครับ อู้ย ปลาแนมบ่สอดกระสังครับ หนาแฮง ลูกพี่ใหญ่ครับ พาเดินทาง นี่ครับ มาสามคนครับผม เอ้ย ปลาหมานทุกคนครับ หน้าตาของปลา มีแต่ผู้หล่อๆ ครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ พ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ ผมพบกับบ่าวครลูกอีสานครับ ในเสาร์วันที่ 25 เนาะครับเนาะ บ่าวครพยายามเบ็ดมาครับวันนี้ บ่าวครก็หมานอยู่ครับ ขอขอบพระคุณหลายๆ ครับ เอฟซีทุกท่านครับ ที่เข้ามารับชมบ่าวครลูกอีสานครับ ขอบพระคุณหลายๆ ครับ ทุกไลค์ทุกแชร์ทุกการติดตามนะครับเนาะ บ่าวครขอฝากอีกครับคลิปหนึ่งครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาเบิดสุผู้สุคนครับ เอฟซีในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะ ต่อยเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวครลูกอีสานในเด้อครับ เพราะบ่าวครลูกอีสานเป็นกำลังใจในคลิปต่อไปครับ คลิปหน้าค่อยมาลุ้นกันใหม่ครับ ว่าบ่าวครใส่ครับ คลิปนี้ขอหยุดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ ช่วงระยะเฮ็ดไว้เนาะครับเนาะ หาปลาไปเรื่อยๆ ครับ